ไป
ขึ้นขึ้น
เบิ่งดูมีหยัง มีหยังมีหยังไปเบิ่งดูมีหยังมีหยังไปเบิ่งดูมีหยังมีหยังกินมีหยังกิน เข้าไปห้างค้าสมบูรณ์ก่อน
มีอยู่บ่ ไอ้คนรอไอ้คนรอตื่นแล้ว หันสบายดีปะลุงแล้วบ่ หันสบายดีปะลุงแล้วบ่ตื่นแล้วแม่ชื่อหยังให้ได้ นมได้นี่นมรสจืดได้นี่แม่ซื้อให้มาห้ำ ต้นดอกไม้นี่
มาพี่โก้ไปติดเช้าอยู่อัน
<laughs>
น้ำมูกน้อย
ข้าวไปเฮ็ดหยังกับเขาแล้วจังกิน เออต้นดอกไม้หรือต้นดอกไม้เออมาหาหมอออกเนาะ เออใช้นมมาหาเด้ นมหน่อยมักหลาเด้ เออสิกินอยู่บ่เนาะนี่เนาะ มาแต่ตลาดเด้อปะลุง ได้ปิ้งไก่นี่พี่น้องปิ้งไก่สองปิ้ง พอดีปู่เอาปลาดุกมาให้ป่นนี่ น้องไส้แม่ย่าพี่น้องเอาปลาดุกปลาดุกหน้า มาป่นกิน ไอ้ยังลูกล่ะ มันอยากกินข้าวผัดบ่ ข้าวผัดคือเสาขายกล่องละ20คือกันเขาก็บ่ได้ใส่ร้ายปานใด20 บาท เอ้า เอ้า ตัก ยังจ้ะ
เออ ใช่
มามา
เอ้ยเอ้ย
มามา
ชั่วโมงหอนคือบ่ไหวขนาดแล้วหอนแล้วคือไหวแท้
อื
มือมันเลยปอดมาอย่างงี้บ่
ม <laughs>
ใช่ คือทำมาในกล่องเนี้ย ปอนชิ้นนี้ในมึง
ขณะกินข้าว7 โมงบ่7 โมงยังบ่ทันได้มาจักหน่อย กินขาก็ได้
กินผักกันเนอะ
กินขาก็โลด
ผัดเอา
เดี๋ยวพริกเขาซื้อมาใหม่เดี๋ยวตัวเก่าก่อนก็ได้ เดี๋ยวพริกขยาก็ลิด มามา มา
แค่
สวัสดีปะลุงก่อน
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
เก่งเก่งเก่งมาหามได้สะมาหามสบายดีปะลุงแล้วบ่ มาละสบายดีปะลุงแล้วบ่เอาขึ้นไปกินอยู่นั่งอยู่เทิงบ่ เออไปมาย่อให้ นางกินบอนได นางกินน้ำเอื้อยนะ เออ นางเป็นหมูเอื้อย นางกินมาหามกะ ทางกับเปื้อนเปื้อนเพิ่นมา
เอาผัดกะเพรา
แต่ตอนเที่ยงทีหนึ่งอันนี้ให้กินเลย
อืม
ซื้อมา
ว้าว
ว้าว สีเหลืองกินบ่มาหามาโอ้ กินน้ำเอื่อยแล้วขน่อยเฮา พอได้ปลาตัวใหญ่อยู่ บ่ได้
เดี๋ยวก็ขึ้นบ้าง หยิบมาเอื่อยเอื่อยยิบเป็นอยู่
เพิ่นอยากไปจ้างหมูยอแต่ก็เพิ่นมัก อยาก <laughs>
ให้เอื้อยป้อนเลยทำหน่อยนะ
อยากแต่ให้เอื้อยป้อนเนยมีบ่หมูยอ
นี่
อืม
เรามาเป็น
อืม เอ้าปิ่นกลับไปกลับมาอยู่อ้าวปิ่นอีกเลย
เป็นอะไรค่ะ ไม่ได้บ่มี นี่หมูยอ
อืมอืม
มือมันบ่มีทั้งทั้งนี้
อืม
แล้วเปลี่ยนอีก
ได้บังหอย คิดอยากพี่น้องเห็นเขาเจ้าเฮ็ดกินตะแซ่บ
อันนี้ขอทอดไข่ ถ้าเราเรียกก็พักอะไรถึงไหม นี่นะ
พอได้นางม
ให้เธอเนี่ยให้พักอะไรหนึ่งเขาได้แล้วสิจับ เขาได้ตื่น
พอ
งูลาย
เบื่อ งูหน่อยหรือตัวใหญ่
งู เขาต้องสิจับงูมา บ่หน่อยปันใดนะ
<laughs>
มึงว่าปลาหยัง มึงว่าปลาบ่
พยายามป้า น้อยสิจับขึ้นมา
อืม
อันจับงูขึ้นมา
ได้งูเหรอวะ
ดาวแล้ว
<laughs>
เขาดาวว่าอ้ายเขาดาวแล้วนั่นหัวแล้ว
เขาแหล่เนี่ย
แล่นเลย คันรอแท้นะ เดี๋ยวมาแต่กินโลดเพิ่นน่ะ กินแล้วคันมีหมู่
รวมแบบใหม่
คือของเฮาอะเด้ ของเฮาก็มีซื้อมานั่น บ่ได้ไปขายอาทิตย์เดียว
วันจันทร์ได้ไปวันศุกร์
ย่าแล้วลงตลาดอยู่ปู่ ผมบ่เห็นฮอดอันวี่แววเพิ่น ขายดีเกิน บ่ แบบว่าลงคราวเดียวลูกค้ามาพึบเลยเด้ ขายดีเด้ คันเฮาบ่สั่งนี่บ่ได้ซ้ำ
อืม
ไปแต่เช้าบ่จัก
เรียนขูดบัตรเรื่อย จะต้องเนี่ย
ไก่สี่โต
มันเอาสองขานะไป กับปีกคอ ปีกหัวมัน
อืม โอ้ยถ้าปิ้งเป็น 10ก็ขายเบิด
อืมฮะ
แม่น ไม่ค่ากับบ่หลายแต่ว่าคนนั่นไปหลายอยู่มื้อเช้านี่
ไก่ก็มาแต่ไสวะ
โอ้มันสิตายแล้วแหละ ไงมาพร้อมกันไก่ติ๊กแม่ตายป้ามาตีกันให้มาห้ามเบิ่งอะ
ไก่ดำกับไก่
ว่าสิลองให้เพิ่นเปลี่ยนนมเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิกินบ่ คันเพิ่นบ่กินก็เป็นของเนยกับนัชชาแล้ว ที่กินอยู่แบบนี้นะ
กินน่ะสมองดีได้
รสจืดพี่น้อง แต่หมูฮัมสิกินหรือบ่ ต้องเบิ่งด้วยสิเจาะให้เพิ่นกินเบิ่ง
ผู้เฒ่าจ้ะ
คันบ่ลูก
ลูกสลบสลา
ขึ้น ถ้าคนตัวอีสังหนู มือนี่มี
อ่ะเจาะมึงดูนะลูกเจาะกินให้แม่เบิ่งมึงดูหมูฮัมสิกินอยู่บ่แบบนี้นะ
เจาะ
บ่มันสิให้ เจาะเองสิเจาะเองเพิ่น เจาะ
แล้วเนาะ
นี่บ่นี่บ่เจาะนี่บ่นี่
บดเลือด
ลองมึงดูเออ มันตรงๆแห้งแห้งแน่เออมันสิได้แล้วนะ
อาจจะเป็น
คันได้น่ะนะมานะ เจาะอ่ะตรงๆตรงๆแห้งๆเล่นน่ะได้แล้ว
มันเป็นน้ำ ไผ่พุย
สิได้แล้วสิได้แล้ว
ที่ละร้อยไป
มันขาดแล้ว ตรงๆเออ
ดูดบ่นี่ดูด
ดู
แสบอยู่อ่ะ
โอ้ยตีกัน
แสบเยอะ มันเหี่ยมาแล้ว
อาหนังติดก็
ให้แม่ชิมมึงดู คือดูดบาทเดียวอ่ะ
จ้าได้กินแล้วบ่มีปากนั่นค่ะเอ้ย
เอาเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ มันแซ่บได้แบบนี้
ได้น่ะ
ลองเบิ่งเพิ่นก่อนเพิ่นสิกินบ่
ให้เอื้อบังดู
แล้วหลีตำนะ เอาไปใส่อันนี้แน่ ใส่กระซ้ำไว้ มันสิตาย มันยัง หืม มัมตัวใด นี่ กินบ่ได้อันนี้ กินกับพัดนั่นแหละมาทำนะ กับพัดเด้อ ชาเข้าตู้เย็นไว้ลูกชิ้นนี่ลูก แล้วผักหอมผักอันนี้น้ำ ใกล้ๆบักพริกน้ำลูก พริกไปตำแจ่ว ใช้ทั้งพื้นก็ได้พักนะลูกแต่มันเย็นโพด เออ นั่นละ ปิดไว้บัดนี้
แม่ก็
มาหาบ่มีหมู่กิน เปิดรถเลยบัดนี้ เปิดเลย เหลือจักนาที เหลืออยู่4 นาที
เขาคือเป็นเขาแบบนี้ อ้าวขอเขา
มันเป็นข้าว กะเพรา
อยากกินเขา
เอาบวงมาชิมให้น้องชิมนำแน่
จะทำกึ่งแบบ
บ่กินบ่
ให้มันน้อยหนึ่ง
ชิมเบิ่งหน่อยนึงจ้ะ
ไปยัง
เอาถ้วยมานำแน่
ใส่ถ้วยใส่จานไปได้
เอาจานมานำแน่
ใส่ถ้วยใส่จานเลย บ่มันคนละอย่างลูกข้าวผัดกับข้าวมันอัน มันคนละอย่างลูกข้าวมาหั่นน่ะข้าวผัดแต่บ่เผ็ดเด้อ มากินข้าวผัดเด้อมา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 
นั่นนะ
โอ้ยตกช้ำ โอ้ยตักไหมตักไหม
เล่นหมดแล้ว
เดี๋ยวฉีมา เอ้ยขนาดเอ้ย
ให้มันกินมันตลอดชีวิตเลย
ตลอดชีวิตแหละ บ่ฮอดตลอดชีวิตแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อืม
เขาบ่นี่น่ะได้
อืมไม่ได้เลยนะ
บ่มันเหลือกล่องเดียวกล่องสุดท้าย
ไปข้าวหนึ่งเพิ่นมาที่ดีหน่อยมาใช้ไม่น้ำไปบอกโอ้ยเขาถามมึงหลายเลยเหรอ
มันบ่ถาหึงมันก็บ่มี ตลาดตะลี่ขายแล้วมันก็หมดแล้ว
แล้วเราก็เป็น
ไปใส่กล่องของเอื้อยอีกได้ พอเนาะเออมาห้ามกินซ้ำนั้นก็พอ
อ้าวคือเบิ่งโทรทัศน์มันคือบ่มาทางเปิดบ่
อืม
เออกินซ้ำนั้นแหละอันนี้เอาไว้ เอาไว้เนาะ เอาไว้เนาะ นี่มาห้ามกินตัวนั้นเบิดจังอันเอามา
มันไม่รสชาติยังเลยแหละ
บ่
เนาะ
บ่ลิมีรสชาติอยู่บ่
ถ้ามันไม่รสชาติยังเลย
เขา
มือละชาได้สองสามกล่อง
รสชาติแต่เผ็ดอย่างเดียว
มันบ่เขาลืมใส่ปลาแดกแป้งนัวบ่พอผิดเลย เขาลืมใส่รสดีบ่
มันไม่รสดี
มีรสชาติอยู่ติ
มี
นี่เราก็ว่าพูดเขานอกใครหน้าใครตา
<laughs> ลูกค้าน้อยนี่ก็ได้
มากำลังใจเขา ไปช่องวันสามเม็ดแต่ฮะ
ช่องวัน เปลี่ยนใหม่
คุ้มพอเสื่องไว้เด้อเด้อ
นมนม กินดูดกินดูดดูดให้แม่เบิ่งดู เออบ่แล้วแม่สิเอาผ้ามาเช็ดดอกอ่ะดูดดูดูดกินดูลูก
ล่างใส่
กินให้แม่เบิ่งแหน่
ล่างดีๆใส่ซ้ำนะ
มันบ่กินบ่รสนี่นะ ถ้ารสแบบช็อกโกแลตน่ะมัน
มักง่ายคือนะ กระซ้ำล่าง
มากิน
ดูด
มือ
อยู่
เอาจริงเลย
ใส่ซ้ำนั่น
น่ะเบิ่งกระตุ้นรอบหาหน่อยน่ะ
ล่างบ่วง ล่างดีๆเลยบ่วงก็ได้สุดเลย
เบิ่งกระตุ้นบ่หาม กระตุ้น
บ่กิน
เออบักคับใส่กูคิดยาโรคขาหน่อยนี่
ให้มันเขาเลยอีกตัว
อืม
นั่งมาแล้ว นั่งให้มาให้มันมึงกระตุ้นเลย
จักหน่อยจักหน่อยก็มาใกล้สิฮอด8 โมงแล้ว
นี่มันเลย
เหลืออยู่3 นาทีก็มา โถสายเต้นสายตี้ ได้ยินเสียงเพลงบ่ได้
<laughs> เบิ่งนะบ่าวงามเลยนะ น่าจะเต้นอยู่บ่นี่ก็ได้
หาสิเต้นให้ป้าลูกเบิ่งบ่
เห็นเนอะ แจะและ
ตืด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 พอมึงห้ามบ่ได้ป่ามึงใหญ่บ่
เป็นปลุกนึง
จากแล้วปลาดุกจากโตปลาดุกตัวเดียวบ่
เขาบ่อยากให้ไปอยู่
มันอ่อนนะ
มีแต่ขี้เหงื่อ
ไม่ได้
ได้แต่ของเฮา
มันรุดได้ยังไงผูกมันแล้วมันหอยค่ะ
เอาเสือกไปผูกไม้เด้อดิ
หอย
หาเสือกก่อนหาอันนั้นให้ก่อน
ถ้าขอดอะไรเนี่ย
บ่มีหัวส่งอะเนาะ
เออเสือเขาส่งมา
พอดีนะ
เชียงคือว่าบ่มี
มันยังบ่ทันได้มาบัดมาจังเปิดขึ้น นั่นการ์ตูน
เพชร
เผ็ดบ่ มีรสชาติอยู่กินเลยกิน
เข้าไปดินะ เพชรก็แล้ว
เผ็ดบ่
ให้หันต่อหันเดิมแม่
เผ็ดนะ นั่นเก่าหันเดิม
เขาเห็นเงินแล้วได้
หูจักเฮือนแล้วอีกไปนำอลีนะจนหูจัก
โอ้ยห้ามเบิ่งกูกระตุนนั่งลงลูก
ไปนำกระจื้อ
กลางคืนน่ะมีแต่หลอก
จนเด้อค่ะแม่จนหายวันไปนอนว่ะ จะเรา
ลูกเทกที่นอนเฮ้ยขับป่ามันก็บอกแล้วหันฟังกัน
ไปขายประตูก็ล็อกก็ล็อกก็ล็อกเลย
ใครบ่ได้ของกูหลอกไปแล้วบัดนี้ป้ามันกูจะไขออก
มา ว่ะ จะเป็นบางคำเดี๋ยวไปขายประตูยานั่น
ก็ได้กูจะไม่เห็นกระลอกกระลอกแล้ว บ่ใครบ่ได้กูจะไป
ยะ นะ จะได้ล็อกของไว้ให้บาทนี่
มันหายเลยก็ใครให้มันเข้า
ขับตาแน่
ใครให้มันเข้าเห็ดเข้าปากแล้วนอน
พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
เรายัง